สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอไข่ตุ๋นปูอัด เป็นสูตรง่ายๆ ทำออกมาแล้วจะได้เนื้อไข่ตุ๋นแบบเนียนนุ่มเด้งอร่อยครับ เราใช้ไข่ไก่สามฟองครับ ปูอัดน้ำอุ่นซีอิ๊วขาวผงปรุงรสต้นหอมพริกไทยป่น ไข่สามฟองตีให้เข้ากันครับ ตีจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวพยายามอย่าให้เป็นฟองนะครับ ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ คนให้เครื่องปรุงละลายครับ เราได้ไข่ทั้งหมด สองร้อย กรัม เติมน้ำอุ่น สามร้อย กรัม หรือปริมาณหนึ่งเท่าครึ่งของไข่ คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมากรองใส่ภาชนะที่เราจะใช้นึ่ง เสร็จแล้วนำไปนึ่งในน้ำเดือด สิบห้า นาทีด้วยไฟกลางอ่อน ปิดฝาถ้วยไข่ก่อนจะปิดฝาซึ้งนะครับ ครบเวลา สิบห้า นาทีไข่ก็สุกครับ เราสามารถตรวจสอบได้โดยการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเนื้อไข่ติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วครับ ใส่ปูอัดตามต้องการเลยครับ จัดเรียงให้สวยงามตามชอบ โรยด้วยต้นหอม และนึ่งต่ออีกสามนาทีครับ ครบเวลาเราก็จะได้ไข่ตุ๋นที่สีสันสวยงามน่ารับประทานครับ โรยพริกไทยป่น กระเทียมเจียวถ้ามีนะครับ จะช่วยเพิ่มความหอม เพียงลงมือทำตามขั้นตอนง่ายๆ เราก็จะได้ทานไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มเด้ง อร่อยอร่อยแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ